สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์ คลิปนี้เป็นของวันที่ 25 กันยายน ถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2566 และไพ่เนี่ยก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ แล้วก็ถ้าไพ่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลกัน ขอให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร 4 หลักทิบาท 4 มรรคมีองค์ 8 เนี่ย หรือหลักธรรมะต่างๆที่ทุกคนเนี่ยเคยได้ยินมาเนี่ยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาและความทุกข์ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสัปดาห์นี้ไพ่เขาจะบอกอะไรกับเราบ้าง 1 2 3 ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ใบที่ 1 พระอาทิตย์กับพระจันทร์ ใบที่ 2 พระอาทิตย์กับศุกร์ ใบที่ 3 พระจันทร์เดี๋ยวเราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ว่าหน้าไพ่จะเป็นเรื่องราวอะไรกันบ้าง ในเรื่องการงานก็บอกเราว่าสัปดาห์นี้ใครที่รออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงานนะก็จะมีข่าวดีเข้ามา หรือแบบประมาณเหมือนใครติดต่องานอะไรเนี่ยก็จะได้รับการติดต่อกลับมานะคะ แล้วก็มองว่าถ้างานใครมีอุปสรรคเนี่ยคุณเองก็จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนตัวคุณด้วย ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีเงินเข้ามา แต่ก็มีเหตุให้ใช้จ่าย ใช้จ่ายยังไง ก็ดูว่าบางคนก็อาจจะไปซื้อของสวยของงาม ไปซื้อทอง หรือจะไปซื้ออะไรที่ในแต่ละคนชอบนะคะ แต่ให้ระวังด้วยว่าของหายด้วยนะ ทีนี้เรื่องของความรักบ้าง ความรักเนี่ยช่วงนี้ว่าในอาทิตย์นี้คุณก็จะเป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์ น่ารัก ใครพบเห็นเขาก็เป็นคนน่ารักดีอะไรนี้ มีความเจ้าชู้นิด มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวด้วยนะคะ คือมองว่าถ้าคนมีคู่เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องความหึงหวง และส่วนใครที่เคยคุยอะไรกันไม่เข้าใจกันนะและจากกันไปเนี่ย ก็อาจจะมีการกลับเข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคนโสดก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาคุยด้วย แต่ตรงนี้นิดนึงขอให้ดูดีๆนะคะ ไม่ต้องรีบตัดสินใจ ให้ใช้ระยะเวลา นานๆหน่อยในการที่เลือกคนเข้ามา คุยกับเรา อันนี้ก็หอยดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ให้ระวังพวกมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบนี้ด้วยนะคะ เห็นใครหน้าตาดีเขาก็มาตีสนิทด้วย แต่จริงๆแล้วเราไม่รู้ว่า ฝั่งตรงข้ามเป็นคนยังไงกัน ขอให้ใช้ระยะเวลาในการศึกษานานๆหน่อยค่ะ ในเรื่องของสุขภาพเองก็เป็นเรื่องของสายตา คอ หลอดลม แล้วช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของไข้หวัดใหญ่ด้วย เพราะก็มีการกลับมาแพร่ระบาดอีกแล้ว ก็ให้ไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันแล้วกันนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้มองดูตามหน้าไพ่ก็จะเป็นเรื่อง ก็มีเรื่องราวตามแค่นี้นะคะ ยังไงก็ ให้ทุกคนเนี่ย อาทิตย์นี้ผ่านพ้นกันไปให้ดีๆ การเงินก็พยายามใช้เงินให้แบบ safe อะไรที่เป็นพวกค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็อย่าไปจ่ายมาก เก็บไว้บ้างค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไปเราจังหวะที่ดวงดาวต่างๆโยกย้ายเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบเรื่องของการเงินได้นะคะ ก็คงมี ที่เตือนไว้ก็มีแค่นี้ค่ะ ก็ฝากให้ทุกคนเนี่ย พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาชมคลิป ไพ่โหราศาสตร์นี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ